สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่คู่สู่คน พบกับบ่าวแพงเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อ ดำแต่นา สบายดียามเช้าๆ พี่น้อง ตื่นแต่เช้ามาคาดมาไถมื้อนี้ ไถหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ไฮ่พี่น้อง สบายดีเด้อ ทั้งในประเทศแล้วก็นอกประเทศ บ่าวแสงคาด ข้าวกำลังเขียวขึ้นพี่น้อง ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็ส่งกำลังใจให้บ่าวแพงแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าว่างก็มุดจอมาดำซอยได้พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงสิต้มไก่แกงเห็ดปวกสู่กิน กำลังหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้อง ตัวใดขึ้น ตัวใดบ่ขึ้น โอ้ย น้ำหลายกับเสียพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่ขึ้น อยู่นี่เขียวกุ๊บ เดี๋ยวก็ได้ใส่เบ็ดกบเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวก็ได้ใส่เบ็ดกบแล้ว ปีนี้ข้าวนาบ่าวแพงสิงามอยู่บ่เนาะ เขียวขึ้นเลยเด้อพี่น้อง ตัวเขียวขึ้นไวอีหลี ตัวดำก่อนเขียวเบิดเลยพี่น้อง สูบน้ำดำนี่ แต่ว่าหญ้ากะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ปีนี้ถือว่าฝนดีอยู่พี่น้อง ว่าตกลงมาเรื่อยๆ เนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิไปกานหว่างใดอีก กานหว่างใดอีก ขอให้แดดประมาณอาทิตย์แล้วตกมาฮำข้าวตลอด ข้าวก็คือสิงามพี่น้อง ฝนดี ยายอ้วนลกกล้าอยู่พุ้นพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ใส่เบ็ดกบแล้ว น้ำในนี่ไหลตลอด แดดขึ้นมาแล้ว มาเด้อ มาดำนานำบ่าวแพงเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน มุดจอมาก็ได้พี่น้อง บ่มาดำก็ส่งกำลังใจมาให้ก็ได้ โอ้ น้ำ เต็มไฮ่เต็มคันเลย พาเบิ่งพาชมบรรยากาศยามเช้าๆ ตามท่งไฮ่ท่งนา หญ้านี่ขึ้นไวขนาดพี่น้องเอ้ย บ่าวแพงก็เจ็บขา <laughs> มีแต่หนามปักตีนพี่น้องเอ้ย ขาดนาไถนา เทิงหนามเทิงไม้เสียบตีน มุ่นเบิดเลย เจ็บขาย่างคือคนพิการนี่แหละ สายพานยานแหละพี่น้องเอ้ย บ่ไปเลยรถก็ได้ มันติดพี่น้อง สายพานรถยานแล้ว ติดแล้ว บ่ไปแล้ว ติด มันบ่ไป
สายพานยาน
สายพานยาน โอ้ย ลำบากเลยพี่น้องเอ้ย เจ๊อ้วนสิได้เปลี่ยน เสียเงินเปลี่ยนสายพานอีกแล้วแหละ ยานแฮงแล้ว สายพานยานแฮงแล้ว สายพานยานแฮง มาพี่น้อง บ่าวแพงหาขุดเลาะขุดแจนาก่อนเด้อบาดนี้ ลูกชาวนาต้องขยันแหละพี่น้องเอ้ย ตื่นดึกลุกเช้า ถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีข้าวกิน เขียวอุ้มทุ่มแนมลงไปทางนั้น โอ้ หลานชายไปเอาปุ๋ยมาแล้ว หลานชายหิ้วคุปุ๋ยมาแล้ว ฮะ แม่น
สบายดี สบายดี
เอ้า หัวซิกหัวขวบ เดี๋ยวแพงสิหว่านปุ๋ยก่อนพี่น้อง ต่อพี่น้องต่อ โอ้ มื้อนี้มีแต่วัยรุ่นในนาบ่าวแพงนะพี่น้อง
เออ มื้อนี้สำบายดีพี่น้อง แดดคือเก่า ดำนาแดดแต่หัวเช้าเว้ย มื้อนี้ฟ้าวดำฟ้าวพักได้ มื้อนี้แดดแฮงโพดพี่น้องเอ้ย หัวสิไหม้ก่อน
มีแต่วัยรุ่นเจ็บท้องพี่น้อง วัยรุ่นนี่นะ กินหัวอาหารผิดสูตร วัยรุ่นกินหัวอาหารผิดสูตร พากันเจ็บท้อง
แดดแฮง
เป็นหมูผัดเอาหัวอาหารปลามาให้กิน โอ้ย ไล่เพี้ยเลยพี่น้องเอ้ย
ไล่เพี้ย เพี้ย เพี้ยแก่เตก
กินอันเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเขาแช่ตู้เย็น
กินหัวอาหารผิดสูตร
ดำดำ
เบิ่งแดด แดด แดด
บ่ต้องห่วงแดดนะ มื้อใดมื้อนั้น โอ้ย ยายอ้วนอยู่
คันฝนตกก็ตกอยู่เบิดคืนเบิดมื้อ
จ้าวเด้ จ้าวเด้ ทีมงานเฮา บ่จ้าวแดดออกมานี่ ห่วย
แต่ข้าวกะจ้าวเลย
พี่น้อง วันนี้ปิดคลิปก่อนเด้อ ดำนาก่อนพี่น้อง มุดจอมาเด้อ ไผอยากดำก็ได้ สบายดี สบายดี